สวัสดีค่ะไอตาค่ะ วันนี้ไอตาแวะมาทำสวยที่เลอลักษณ์คลินิกนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามี Ulthera 3D Lifting Ulthera เนี่ยก็ต้องเลอลักษณ์เท่านั้น เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ รอติดตามกันนะคะ อยากกระชับรูปหน้าจะต้องที่เลอลักษณ์เท่านั้นโปรโมชั่นดีมากๆ คือราคานี้เป็นราคาที่น่ารักมากๆณตอนนี้แล้ว ถ้าผ่านไปหลาย ๆ เดือนแล้วได้ผลเป็นยังไงเดี๋ยวไว้ตามมาอัปเดตกันนะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยกกระชับหน้า Ulthera 3D Lifting ต้องที่เลอลักษณ์เท่านั้น ตอนนี้เนี่ยไอตาก็แอบมาดริปวิตามินให้วิตามินผิวให้ผิวสวยแป๊บหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะว่าสวยจบครบที่เลอลักษณ์